ออกไปคุมของยูศูนย์ไหมไม่ไปหรอกของยูศูนย์นะกูขี้เกียจฟาร์ม มันดราม่าเยอะครับผมเลยจะออกครับผมจะอยู่อีกสัก เนี่ยจบ story ก็กินนางวันเสาร์นี้ผมก็ออกแล้ว
เดียว20
จะไปบีบีแล้วครับ อยู่กับแก๊งนั้นแบบไม่มีดราม่าเล่นชิวๆครับ
แล้วก็มันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องเพราะล่าค่าหัวเขาอยู่ตรงแลนเขาแล้วเขาก็ฆ่าเราเหมือนกัน
มันสุ่มเหรอ
อันนี้พี่พูดถูกไหม
เกี่ยงฆ่าหัวไปแล้วเขาก็ยังไล่ตีเรา
เนี่ยเขาไล่ตีผมเนี่ยตีผมเลยอ่ะ
พวกเราก็เลยไล่คืนแค่นั้นเองก็แค่นั้น
ใช่
จบ ไม่มีอะไร
มีแดง
ตอนนี้ก็ไปเซ็ตของแยกเซ็ตของอะไรให้เรียบร้อยถ้าเกิดมี story อะไรก็รีบมาไม่เอา
มา follow นะครับ ผมบอกแล้วผมจะออกแก๊ง
ป้าปรับอีกอันนึง
ปรับอันไหนอ่ะ
กด ESC แล้วก็ setting
ไม่อยากมีดราม่าเยอะ
แล้วอันไหนอีก
มือใครอ่ะ
แป๊บนึงนะแล้วไปคำว่า
มีใครไปรีวิวไหม
audio ไอ้คำว่า
ใช้กล่องซ่อมวินใช้กล่องซ่อม
เออทีแรกผมตกใจจริงๆนะผมยิงไปยิงมาแม่งหายออกจากช่องอ่ะ
เออใช้กล่องซ่อม
ผมซ่อมไปแล้ว
ไปคราฟในเลเบลอะ กล่องซ่อมอาวุธ
ร้านไหนบ้าง
ไม่มี
ไอ้หลงอาร้านบ้างอาร้านปะ งานร้านบ้างอาร้านบ้างอาหลงงานร้าน
เดี๋ยวกระจายงานร้านกันไปดูหลุมร้านใหญ่กันด้วยปะ
เอ้ยโลร้านหัวใจปะ ไอเลนมาเลยไอเลน
ไฟฟ้าอย่าเพิ่งพานะไฟฟ้าแก๊งอะ
เอ้ยมีใครมีเลขไอ้นี่ปะรถหกปะ
ไปเดี๋ยวพี่มีให้
ไปข้างในพี่
เอ้ยพี่กิต
มาเนี่ยมาเนี่ย
ว่า
โลใครยังงานร้านคันชมพูนะ
อะไรนะนี่ขึ้นไป
ไอ้พี่กีคันไหนของผม
นี่ไปส่งพี่พาวหน่อยได้ปะ
ได้
สีชมพูไงขึ้นไปดินี่
ไม่ไอ้แฟนพี่อยู่ข้างบนสีชมพูเนี่ยไป เอ้ยใครยังงานร้านเบิ้งร้านชมพูเลยขาสี่เอ้ยใครวะขาสาม
เอ้ยไปถ้าไปงานร้านก็เดี๋ยวไปคันนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไป
ร้านชมพูคันหนึ่งร้านชมพูคันหนึ่ง เฮ้ยราคาหัว ไม่ได้ปั่นกระแสกูพูดจริง เอาไปคุมของยูศูนย์ไหมไม่ไปหรอกของยูศูนย์นะกูขี้เกียจฟาร์ม
ไปรับ
ร้านชมพูคันหนึ่งนะร้านชมพูคันหนึ่ง มันดราม่าเยอะครับผมเลยจะออกครับผมจะอยู่อีกสัก เนี่ยจบ story ก็กินนางวันเสาร์นี้ผมก็ออกแล้ว
เดียว20
แนะนำให้เซ็ตของกันให้พร้อมนะรับตีนเต็มตัวรับตีนกันไว้ก็ดีนะ
เอ้ยนายเตรียมตัวรับตีนเนี่ยทำเป็นไหมเอ้ย
พี่ตีใช่ไหมพี่จะได้ไม่ไปโต๊ะต่อ
ใช่ครับ
พี่จะไปโต๊ะต่อ
อาจจะมีก็เลยบอกว่าให้เตรียมตัวไว้ตลอด
เราไปเล่นโป๊กต่อนะ
ได้ก่อนเลยแต่เพื่อนเรียกให้มาช่วยต้องรีบมานะ
หมายถึงว่า
ร้านชมพูเยอะนะแชง
งาน หรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นรอบๆอ่ะดิชั่วโมงหนึ่งพักเบรกมาช่วยเล่นงานร้านใหญ่รอบหนึ่งก็ได้
มีใครได้ยินเสียงผมปกติปะ อย่างไอ้เหี้ยเพียว16
ตี
เฮียเอาทัวร์อย่าเอาทัวร์มาลงกูนะอูพูดเล่น โอ้ยเสียงแหบ <coughs> โอ้ยจะเข้า TikTok อุ้ย TikTok จะ follow 600แล้วนะครับฝาก follow ด้วยนะครับ TikTok นิกกี้
เวลานี้เจอน็อตเชงนะร้านกูอะ
เมมหน่อยนะครับเจนอนเชงครับ
คันหนึ่งร้านหัวใจคันหนึ่ง
คันหนึ่ง
เหมือนว่าไอ้ลูกพี่เปียกมันจะมาด้วยเหมือนลูกพี่เปียกมันจะมาด้วย
ไป
2 นาทีกว่า2 นาทีกว่า
แบนอะไรใครแบน TikTok
กูไป
กูไม่ได้แบนกูไม่ได้แบนใครนะ
เหมือนรอบนี้มันจะเอาลูกพี่เปียกมาด้วย
คาแคร์มีคนเล่นยัง คาแคร์โหลโหลโหล
เอา follow นะครับ
ตีเพิ่มเลย
คาแคร์คาสี่คาแคร์คาสี่
ผมจะไปบีบีแล้วครับ อยู่กับแก๊งนั้นแบบไม่มีดราม่าเล่นชิวๆครับ ขอ follow นะครับ
คาแคร์คาสี่นะ
เฮ้ยทำไมกูแหลกอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ใครมาเล่นเลยเนาะเอ้ยไม่ใช่คาแคร์สเตเดียม
อันนึงพี่มาเซ็ตของอยู่ แล้วกี่นาทีอ่ะ
3 นาทีครึ่ง3 นาที 50
ไปทัน
โอเค ขาดสามเอ้ยขาดสองนะ ไปวินมาเปล่า
ตีผมมีสี่อะดิ
ร้านไอสเตเดียมจองเด้อ
ขาดหนึ่ง
อันนี้ไม่ไปไม่อย่าลืมไปช่วยงานร้านนะ
โลครับ
คันหนึ่งนะ
โหลครับคุยเลย
เอ้ยเดวิดมากี่คน เดวิด ฮะกดไมค์ค้างแล้ว
สี่
อ๋อไม่ตอนนี้มี3แล้ว
ทำเสียงเสี่ยวโดน1,000แมว ไม่มีอารมณ์ครับไม่มีผมงอม
พี่อยากซื้อกล่องกับซื้อ AD ว่ะหมดตู้แล้วว่ะเล่นทั้งคืนทั้งวันนี้
อย่าลืมซื้อเพลงกันด้วยพวกมึงอ่ะ
เพียนมี
AMD ตอนนี้อยู่จุดสูงสุดแล้วไปหาความท้าทายใหม่ ใช่เหรอวะสูงสุดแล้วเหรอเนี่ย
พี่อยากจะขายไหม
ซื้อสภาเลยน้อง
ไม่หมายถึงเกาะ AD กันเลย
พี่กิต
AD ไม่ได้ขาย
พี่กิตอ่านกลุ่มหน่อย
พี่นิกขออ่านกลุ่มได้เลยพี่นิกอะ โหลไอ้วันนี้เอ็มดีคนขาด6เหรอ
เยอะวันนี้
เอ็มดีขาด
เดี๋ยว
เอ็มดีขาดเยอะเหรอ
3-4เดี๋ยวสัก4 ทุ่มเดี๋ยวพี่ก็ออกไปข้างนอกแล้ว
โอเคพี่ไม่ถ้าคนขาดเยอะมึงอย่าไปทำอะไรแปลกๆนะ
ผมลา3 ทุ่มนะ
เดี๋ยวผมไม่อยู่ตอนไอ้นี่นะ
มึงเริ่มจะนี่ละพอ
ไปเรื่อยละ
กูจะไปหาหมอกูปวดแผลไม่หายเนี่ย
แผลตรงคอเหรอ
แผลอะไรพี่
หายเหรอ
แผลดิขัดขี้ใครมันหนักเกิน
โอ้โห
จังหวะไม่ตอนแม่มันขึ้นให้กูแล้วกระดูกมันแตก
ไอ้ซัมสั่งให้พูด
กูหูอยู่อย่างเดียวนะบอกกูสั่งให้พูดคืออะไรเนี่ย
อ้าวกูเนี่ย
ไม่ใช่อย่าว่าดิ
กูหูหูอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวไปว่าดิ
ไม่
หูอ่ะหูบ้างอะไรเงี้ย
ทำให้นะครับ1 2 3 1 2 3มาเชงนะเชงนะเชง
มึงจับได้แล้วจริงเหรอ
เออล็อกแล้วล็อกแล้ว
พี่ผมนำให้ครับ
กูนึกว่ายังจับ
เฮ้ยเลนใช่ไหมนี่น้องชาย
สีม่วงขวามือนะสีม่วงขวามือ
เว้ย God damn เฮ้ยไอ้เหี้ยปั๊มบั๊กเหรอ ทำไม่เป็นนี่หว่า
ทำนะเพื่อนเหลือคนเดียว
แล้วคะแนน
เหลือก็เฮียเหลือเยอะอยู่
เฮ้ยอย่ามาเอามายัดดิ
ไม่เหลืออยู่อะไรเอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันฟักงง
เฮ้ยเขาไปชูบาตรงขยะไป
อุ้ย
ขยะ
ฟรียังวะเออตัวเขาโคตรวาร์ปเลยบ้าเอ้ยโอ้ยเหี้ยไป
หมดปะหมดปะ
มีเข้ามาเขาอยู่สองคนอะ
ได้เหลือสองเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เดวิดจับไปเจอเคลดีได้ปะ
หมดยังอะเฮ้ยไม่ต้องช่วยมาไม่ต้องช่วยหมดแล้ว
1 2 3 4ป้าดูดีนะ
ไม่เราใครฝั่งเราใครตายไหมฮัลโหลไม่ตายเนาะ
ไม่มีนี่ชุบหมดละ
เออ
หมด
หมดแต่เขาชุบอ่ะ
ไม่
นั่นไม่ใช่
จบแล้วมันจบแล้ว
นั่นไม่ใช่ แต่นั้นมันรู้ไงว่า
เดจับไปเจอเคลดีนะ
มันรู้ไงมันรู้ไง
เออสวยมาเจอเคลดี
มันรู้ว่าเราจะไม่ชุบ
ไอ้เหี้ยไม้ซ้ายขวาหน้าหลังเลยไม่เงี้ย
มาตั้งใจเล่นนะ
ทีผมไม่ได้แบนใครแบนไม่รู้ไปพูดอะไรหรือเปล่าดาบเขานี่นะดาบเขาโหดนะ
เฮ้ยบอกแล้วพี่เคนผมบอกแล้วไม่ได้คอม
ผมไม่ได้เป็นคนแบนนะผมให้ดาบในช่องจัดการนะ
เฟมี่
ร้านถ้ามึง
ไม่
มึงจะไปตีใครได้
รอเฮียอะไรเฟมี่